โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ ยังไงขอโอกาสโอ้โหมาดิ เฮ้ย แม่งโคตรเอาอ่ะ โอ้โหยังไม่ทันเลยอะไรเลย คุ้มแล้วแหละ ฮือหือเรียบร้อยครับ โอ้โหจบแล้วนะคะ ราชินีมังกรมันเกิดนะรางวัลก้อนโตนะคะรางวัลก้อนโตซุปเปอร์นะคะหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่บาทโอ้โหแม่งโคตรเอาอ่ะเกมเนี้ยนะเอ้ยบอกแล้วอย่าให้มันเกิดนะท่านผู้ชมนี่ bet สิบบาทเองนะโอ้โห
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมค่าย พี จี นะคะชื่อเกมชื่อว่า Dragon Hatch นะคะอ่ะโอเควันนี้นะคะเราก็เข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะจ๊ะ อ่ะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในตัวเกมไปที่เรียบร้อยและทุนอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะตารางอัตราจ่ายก็ขอไม่อธิบายแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะอ่ะโอเคมาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะคะก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะมา bet สิบบาทนะเพื่อนเรามาดูกันนะคะอ่ะแต่อย่าลืมนะคะสำหรับใครนะที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำด้วยนะจ๊ะไม่แนะนำให้รับชมหรือทำตามนะ ไป ก็มาดูกันนะคะว่า หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะคะจะทำกำไรให้ได้เท่าไหร่นะเออ พี จี นะช่วงนี้แม่งไม่รู้เหมือนมันเป็นอะไรนะท่านผู้ชมโอ้โหโคตรจะเงียบเลยนะ ว่าจะไม่มาก็ไม่มานะ ฮึบ ดูมันว่าวไปป่าไปร้อยหนึ่งไอ้บาเอ้ยไปเทอร์โบเลยนะเออเอาดิ กดเทอร์โบเลยหัวร้อนละ หัวร้อนละ เทอร์โบไปเลยจ้าเทอร์โบไปเลยจ้า ฮึบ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 อ่า มาดิเอองานด่วนนะครับท่านผู้ชม เคยเห็นงานด่วนนะเออ ไปรัวๆกันเลย สวยสวยสวย ที่สวยไม่ใช่ <laughs> แม่งว่าวหมดเลยนะท่านผู้ชมฮึบ สวยจัดไป จัดไป ฮึบ จัดไปดีรออะไรล่ะครับ สวย ก็มาดีครับท่านผู้ชมโอ้โห แน่นอนนะคะเกมนี้ สวยดิ แน่นอนว่ะเกมเนี้ย ฮึบ อือหือ โอ้โห ราชินีเกิดนะท่านผู้ชม มาดิ โอ้โห มาดูกันนะคะ จะเป็นยังไงนะ โอ้โห สวย อือหือ ฮึบ โอ้โห หกร้อยเข้าไปแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย ยังไง ยังไม่จบ อือหือ โอ้โห แม่งโคตรเอาอะ ฮึบ มา จัดไปวัยรุ่น ฮึบ อื้อหือ ก็มาดิครับ โอ้โห อึ๊บ สวย โห มีโอกาสไหลต่ออีกนะเนี่ย อือหือ โอ้โห ได้อยู่ ได้อยู่ ยังไง ขอโอกาส โอ้โห มาดิ เฮ้ย แม่งโคตรเอาอ่ะ โอ้โห ยังไม่ทันเลย อะไรเลย คุ้มแล้วแหละ ฮือหือ เรียบร้อยครับ โอ้โห จบแล้วนะคะ ราชินีมังกรมันเกิดนะ รางวัลก้อนโตนะคะ รางวัลก้อนโตซุปเปอร์นะคะ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่บาท โอ้โห แม่งโคตรเอาอ่ะเกมเนี้ยนะ เอ้ย บอกแล้วอย่าให้มันเกิดนะท่านผู้ชม นี่เบ็ดสิบบาทเองนะ โอ้โห อ่ะ สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ อืม สำหรับใครนะคะที่อยากลองเล่นก็สามารถนะคะ เข้ามาสอบถามกันได้นะจ๊ะ เรายินดีบริการนะจ๊ะ เออ โอ้โห บอกเลยนะคะว่าเกมนี้แม่งโคตรเอาอ่ะท่านผู้ชม โอ้โห ไม่เล่นไม่ได้แล้วนะคะ ห้ามพลาดเสมอนะเกมนี้นะ ต่ออีกนิดนึง คลิปมันสั้นเกิน เออ อื้อหือ ไปดิ แจ๋วไปเลย แจ๋วไปเลย ฮึบ มา ฮึบ มา สวย อือหือ วายมาอีก โอ้โห ก็มาดิครับ โอ้โห รางวัลก้อนโต สามร้อยสิบสี่บาทอะท่านผู้ชม โอ้โห แม่งโคตรเอาเลยนะเกมนี้นะคะ ว่าจะแจกก็แจกนะคะ บ่นมันนิดเดียวเองนะ มันแจกให้เราเลยนะท่านผู้ชม เออ เอาว่ะ เอาเรื่องนะเกมนี้ พอเราได้เราก็ชมมันนี่แหละนะ พอเราเสียเราก็บ่นมัน มันถึงจะแจกเรานะ อืม ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เอาอีกสักนิดหนึ่งสิ แจกโหดอีกสักนิดหนึ่งเป็นไรวะ ฮึบ ขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึงท่านผู้ชม ขออีกนิดนึงได้ไหม โอ้โห น่าจะไหลต่อ สวย อือหือ มา โอ้โห ทำไมกบไม่มาวะ อีกสักนิดนึงนะ โอ้โห สามสิบ เยอะไป ยี่สิบพอ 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 อ่า สำหรับใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะคะ เราก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ อืม สำหรับใครที่อยากลองเล่นก็ เข้ามาสอบถามมันก่อนได้นะคะ เรายินดีบริการเด้อ สวย จัดไป วัยรุ่น อือหือ จัดไปครับ ฮึบ อือหือ สวยงาม มาดี สวยดีครับ แบบเนี้ย โอ้โห ก็มาดี ฮึบ อือหือ โอ้โห โอ้โห ราชินีมังกรเกิดอีกแล้วท่านผู้ชม อือหือ มา อะไร แค่เนี้ย โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย สามร้อยแปดสิบ อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ราชินีมังกรเกิดสองรอบ รอบที่สองไม่ได้เลยเลย อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา พิญชนิดา ปอยติชดา คิดโหวัง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วง มีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วก็ไม่แล